สวัสดีนักเรียนชั้นป .หก ทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับครูอันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาภาษาอังกฤษค่ะ นักเรียนหยิบแบบฝึกหัดภาษาอังกฤษขึ้นมาได้เลยค่ะ เรายังเรียนกันอยู่ใน Unit ทู Our Lord Buddha วันนี้นะคะ เราจะเรียนกันในหน้าที่ ยี่สิบสาม นะคะ ครูขอทบทวนการเติม er est more most ที่คำคุณศัพท์ก่อนนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ เขาบอกว่าคำคุณศัพท์ที่มี หนึ่ง หรือ สอง พยางค์นะคะ ให้เติม er ในขั้นกว่า และเติม est ในขั้นสุด สอง คำคุณศัพท์ที่ลงท้ายด้วย y ให้เปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม er ในขั้นกว่า และเติม est ในขั้นสุด สาม คำคุณศัพท์ที่มีสระเสียงสั้นตัวเดียว และตัวสะกดตัวเดียว ให้เพิ่มตัวสะกดเข้าไปแล้วเติม er ในขั้นกว่า และเติม est ในขั้นสุด สี่ คำคุณศัพท์สองพยางค์ที่ลงท้ายด้วย ed ful ing less ous ให้เติม more ในขั้นกว่า และเติม most ในขั้นสุด โดยนำคำว่า more และ most ไว้หน้าคำคุณศัพท์ ห้า คำคุณศัพท์สามพยางค์ขึ้นไปให้เติม more ในขั้นกว่า และเติม most ในขั้นสุด โดยนำคำสองคำนี้ไว้หน้าคำคุณศัพท์ หก คำคุณศัพท์บางคำมีการเปลี่ยนรูป เพราะฉะนั้นข้อที่หกนะคะ นักเรียนต้องเป็นการท่องจำนะคะว่ามีคำไหนบ้างที่มันเปลี่ยนรูปนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นการทบทวนนะคะ การเขียนประโยคเปรียบเทียบขั้นกว่า ยังจำได้ใช่ไหมคะว่าขั้นกว่าใช้เปรียบเทียบของสองสิ่งนะคะ ตามโครงสร้างดังนี้นะคะ ประธานบวก is am are บวกคำคุณศัพท์ บวก er บวก than และก็บวกคำนาม ตัวอย่างประโยคนะคะ Jasmines are smaller than lotus. ดอกมะลิเล็กกว่าดอกบัว ตัวอย่างที่สองนะคะ ประธานบวก is หรือ am หรือ are นะคะ แล้วก็บวก more นะคะ บวกคำคุณศัพท์ บวก than แล้วก็บวกคำนามค่ะ ตัวอย่างประโยคค่ะ Rose are more beautiful than marigold. ดอกมะลิสวยกว่าดอกดาวเรือง ทำไมถึงมีสองโครงสร้างคะ เพราะโครงสร้างที่หนึ่งนะคะ เป็นการเติม er จะใช้กับกฎที่อ่านออกเสียงหนึ่งหรือสองพยางค์นะคะ หรือว่าเป็นการเพิ่มตัวสะกด หรือว่าเปลี่ยน y เป็น i แล้วก็เติม er นะคะ ส่วนการใช้ more นะคะ ใช้กับคำศัพท์ที่อ่านออกเสียงสองพยางค์ แต่ต้องลงท้ายด้วย ing O U S L E S S หรือว่า E D นะคะ หรือจะเป็นคำคุณศัพท์ที่อ่านออกเสียงสามพยางค์ขึ้นไปเราจะใช้ more นะคะ ต่อไปนะคะเป็นการทบทวนการเขียนประโยคเปรียบเทียบขั้นสุดนะคะ เปรียบเทียบขั้นสุดก็คือ หาสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ ในจำนวนของที่เรามีอยู่ตั้งแต่ สาม ขึ้นไปนะคะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะคะ ให้หาสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ สิ่งที่เป็นที่สุด โครงสร้างนะคะ แบ่งออกเป็นสองแบบเหมือนกันนะคะ นักเรียน โดยมีการเติม est แล้วก็มีการเติม most นะคะ ใช้หลักการเดียวกันค่ะ การเติม est ก็คือ ใช้กับคำคุณศัพท์ที่อ่านออกเสียงหนึ่งหรือสองพยางค์ ลงท้ายด้วย y เปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม est หรือว่าเป็นการเพิ่มตัวสะกดนะคะ ส่วนการเติม most นะคะ ก็จะใช้หลักที่ว่าคำศัพท์ที่อ่านออกเสียงสองพยางค์แต่ต้องลงท้ายด้วย ed ing l e s s o u s นะคะ หรือจะเป็นคำศัพท์ที่อ่านออกเสียงสามพยางค์ขึ้นไป เราก็จะใช้ most นะคะ โครงสร้างที่หนึ่งนะคะ ประธานบวก is am are นะคะ แล้วก็บวก the บวกคำคุณศัพท์ แล้วก็เติม est ค่ะ เช่นนะคะ Jasmine are the smallest ดอกมะลิเล็กที่สุด ต่อไปนะคะ ประธานบวก is am หรือว่า are นะคะ ตามด้วย the แล้วก็ตามด้วย most แล้วก็ตามด้วยคำคุณศัพท์นะคะ Tulips are the most beautiful ดอกทิวลิปสวยที่สุด นักเรียนยังจำได้ใช่ไหมคะว่า is am are ใช้กับประธานตัวใดบ้าง is นะคะ เราใช้กับประธานที่เป็นเอกพจน์นะคะ ที่มีเพียงแค่หนึ่งนะคะ ส่วน am นะคะ เราใช้คู่กับ I นะคะ ส่วน are ใช้กับประธานที่เป็นพหูพจน์นะคะ ที่มีมากกว่าหนึ่งนะคะ ถ้านักเรียนจำไม่ได้นะคะ ให้นักเรียนเปิดกลับไปดูคลิปวิดีโอของสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ที่ครูจะอธิบายไว้อย่างละเอียดเลยนะคะสำหรับภาระงานในวันนี้ของนักเรียนนะคะ ให้นักเรียนนะคะ เปิดแบบฝึกหัดหน้าที่ ยี่สิบสาม และก็ทำลงสมุดนะคะ ก็คือหน้านี้นะคะ จะเป็นรูปที่มีดอกไม้นะคะ ครูเนี่ยจะกำหนดคำศัพท์ และก็กำหนดคำคุณศัพท์ให้นักเรียน โดยให้นักเรียนนะคะ แต่งประโยคตามคำที่ครูกำหนดให้นะคะ นักเรียนหยิบสมุดขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะ ให้นักเรียนเขียนลงไปในสมุดเลยนะคะ คำสั่งให้นักเรียนแต่งประโยคขั้นกว่าและขั้นสุด โดยดูรูปภาพจากหนังสือหน้า ยี่สิบสาม เริ่มเขียนข้อที่หนึ่งกันเลยนะคะ มีคำว่า jasmine orchids ให้คำคุณศัพท์คำว่า beautiful รูปภาพจะเป็นดังนี้นะคะ ตามหน้า ยี่สิบสาม นะคะ beautiful แปลว่าอะไรคะนักเรียน beautiful แปลว่าสวยนะคะ จากรูปภาพค่ะ ครูให้ดอกไม้มากี่ชนิดคะ ครูให้ดอกไม้มาสองชนิดนะคะ เพราะฉะนั้น สอง ชนิด สอง อย่างแบบนี้เราต้องเขียนขั้นอะไรคะ ต้องเขียนขั้นกว่านะคะ นักเรียนพิจารณาจากคำว่า beautiful ค่ะ นักเรียนจะเติม er หรือว่าเติม more นะคะ ข้อนี้นะคะ กฎบอกว่าอ่านออกเสียงสามพยางค์นะคะ ให้เราเติมอะไรคะ เติม more ในการเขียนขั้นกว่า ครูมีตัวช่วยค่ะ โดยครูมีโครงสร้างให้นักเรียนดูนะคะ นักเรียนเขียนตามโครงสร้างได้เลยนะคะ ประธานนะคะ บวก is am are บวก more บวกคำคุณศัพท์ บวก than แล้วก็บวกคำนามนะคะ เพื่อให้เขียนได้ง่ายขึ้นให้นักเรียนพูดเป็นภาษาไทยก่อนนะคะ นักเรียนคิดว่าดอกอะไรสวยกว่ากันคะระหว่างดอกมะลิและก็กล้วยไม้ ถ้านักเรียนคิดว่ากล้วยไม้สวยกว่ามะลิ นักเรียนก็จะได้ประโยคที่ว่า กล้วยไม้สวยกว่าดอกมะลิ และนักเรียนก็เขียนตามประโยคนี้เลยนะคะ ประธานก็คือ orchid เวลาที่นักเรียนเขียนขึ้นต้นประโยคนะคะ ย้ำเสมอว่าต้องเป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ ต่อไปค่ะ เราได้ประธานแล้วใช่ไหมคะ ก็เลือกระหว่าง is am หรือว่า are จากประโยคเห็นไหมคะ orchids เติม s นั่นหมายถึงดอกไม้หลายๆดอก เราก็ต้องเลือกใช้อะไรคะ ใช้ are นะคะ ต่อไปค่ะ เราเลือกใช้ more ค่ะ เพราะอ่านออกเสียงสามพยางค์สำหรับคำว่า beautiful แล้วก็ตามด้วยคำคุณศัพท์คือคำว่า beautiful นะคะ ต่อไปคำว่า than ค่ะ ต่อไปคำนามก็คือสิ่งที่ถูกเปรียบนั่นเองก็คือ jasmine ดอกมะลินั่นเองค่ะ เสร็จหนึ่งข้อขีดเส้นใต้นะคะ นักเรียนไม่ต้องวาดรูปนะคะ แค่เขียนประโยคตามครูเท่านั้นค่ะ ต่อไปข้อที่สองค่ะ ข้อที่สองคือคำว่า jasmine orchids champa ให้คำว่า beautiful แต่มีดอกไม้กี่อย่างคะ สามอย่างนะคะ มีทั้งหมดสามชนิด สามชนิดแบบนี้ต้องเขียนขั้นอะไรคะ ต้องเขียนขั้นสุดนะคะ beautiful แปลว่าสวยนะคะ ข้อนี้นักเรียนเขียนเองนะคะ ครูให้ตัวช่วยเหมือนเดิมค่ะ โครงสร้างนี้ค่ะ beautiful อ่านออกเสียงสามพยางค์เราเลือกใช้ most นะคะ เขียนตามโครงสร้างด้านล่างได้เลยนะคะ ข้อที่สามนะคะ คือคำว่า champa rose และคำว่า useful ค่ะ รูปภาพคือรูปนี้นะคะ champa ก็คือดอกจำปานะคะ rose ก็คือกุหลาบนะคะ useful นะคะ มีความหมายว่าใช้ประโยชน์ นักเรียนลอกโจทย์ตรงนี้นะคะ แล้วก็เขียนคำตอบบรรทัดถัดไปนะคะ ตัวช่วยคือโครงสร้างตัวนี้นะคะ เป็นการเปรียบเทียบขั้นกว่านะคะ เพราะมีสองสิ่งนะคะ ต่อไปข้อที่สี่ค่ะ คำนี้นะคะ Calotropis นะคะ แล้วก็ Marigold นะคะ ให้คำว่า small ที่แปลว่าเล็กนะคะ รูปภาพคือรูปนี้นะคะ คือดอกรักค่ะ และก็ดอกดาวเรืองนะคะ มีสองชนิดนะคะ เปรียบเทียบขั้นอะไรคะ ขั้นกว่านะคะ ให้นักเรียนเขียนตามโครงสร้างนี้นะคะ ข้อที่ห้าค่ะ คือคำว่า orchid กล้วยไม้นะคะ champa นะคะ ดอกจำปา แล้วก็ marigold นะคะ ดอกดาวเรือง ให้คำว่า expensive นะคะ ที่แปลว่าแพง รูปนี้นะคะ มีด้วยกันทั้งหมด สาม ชนิดนะคะ ต้องเขียนขั้นอะไรคะ ขั้นสุดนั่นเองค่ะ ตามโครงสร้างนี้นะคะ นักเรียนคิดว่าดอกไม้ชนิดไหนแพงที่สุดคะ ข้อที่หกนะคะ คำว่า jasmine rose calotropis ให้คำว่า big นะคะ ที่แปลว่าใหญ่นะคะ รูปภาพรูปนี้นะคะ มีดอกไม้สามชนิด ตามโครงสร้างนี้นะคะ มีดอกมะลิ กุหลาบ และก็ดอกรัก นักเรียนคิดว่าดอกไม้สามชนิดนี้ดอกไหนใหญ่ที่สุด ต่อไปนะคะ ข้อที่เจ็ดค่ะ มีคำว่า orchid rose marigold กับคำว่า cheap นะคะ ที่แปลว่าถูกนะคะ นี่ค่ะ รูปภาพประกอบนะคะ ดอกไม้สามชนิด เขียนขั้นอะไรคะ ขั้นสุดนะคะ ตัวช่วยนะคะ โครงสร้างอยู่ด้านล่างนะคะ ข้อนี้ต้องเติม est เพราะว่าอ่านออกเสียงหนึ่งพยางค์นะคะ พยายามคิดตามด้วยนะคะ ถ้าใครจำหลักการเติมไม่ได้ให้นักเรียนเปิดกลับไปดูในสมุดที่นักเรียนเคยบันทึกนะคะ ข้อที่แปดนะคะ Calotropis rose แล้วก็คำว่า big นะคะ big ที่แปลว่าใหญ่นะคะ ตามรูปภาพเลยนะคะ นักเรียนในรูปภาพนะคะ ก็มีดอกรักแล้วก็กุหลาบนะคะ สองชนิดแบบนี้เปรียบเทียบขั้นกว่านะคะ เขียนตามโครงสร้างนี้ได้เลยนะคะ ต่อไปข้อที่เก้าค่ะ ก็คือ jasmines Marigold นะคะ ให้คำว่า expensive ที่แปลว่าแพงนะคะ นะคะ สองชนิดเปรียบเทียบขั้นอะไรคะ ขั้นกว่านะคะ ใช้โครงสร้างนี้นะคะ อ่านออกเสียงสามพยางค์นะคะ จะต้องเป็นโครงสร้างนี้นะคะ ข้อที่สิบค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ คือคำว่า jasmines Champa Marigold ให้คำว่า small ที่แปลว่าเล็กนะคะ รูปภาพประกอบนะคะ มีดอกไม้สามชนิด สามชนิดนี้นักเรียนคิดว่าดอกไม้ชนิดไหนเล็กที่สุดนะคะ ให้โครงสร้างนี้นะคะ เขียนตามโครงสร้างด้านล่างนะคะ ครูจะมีตัวช่วยแต่ละข้อให้ก็คือโครงสร้างนั่นเองค่ะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับแบบฝึกหัด แบบฝึกหัดในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนทำลงในสมุด ถ้านักเรียนไม่เข้าใจนะคะ ให้นักเรียนเปิดดูในสมุดที่นักเรียนเคยบันทึกเรื่องของการเติม อี อาร์ อี เอส ที more และก็ most และก็เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ที่ครูสอนไปอย่างละเอียดเลยก็คือการเขียนโครงสร้างการเปรียบเทียบขั้นกว่าและขั้นสุด ดูในสมุดบันทึกที่นักเรียนจดไว้นะคะ แล้วนำมาทำแบบฝึกหัดในวันนี้เพื่อเป็นการทบทวนนะคะ ต่อไปนะคะ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสนุกคิดกับ โอเน็ต นะคะ วันนี้ครูมีให้สองข้อเหมือนเดิมค่ะ ให้เวลานักเรียนลองหาคำตอบนะคะ เป็นยังไงคะนักเรียนได้คำตอบหรือยังคะ สำหรับข้อสอบ โอเน็ต นะคะ ทำไมครูถึงเอาข้อสอบเรื่องนี้มา เพราะมันมีเกี่ยวกับการเขียนเปรียบเทียบนะคะ ขั้นสุดเห็นไหมคะ ขั้นสุดแล้วก็ขั้นกว่านะคะ มันเกี่ยวกับเรื่องที่เราเรียนอยู่นะคะ ก็เลยเอามาให้นักเรียนลองฝึกทำกันดูนะคะ โจทย์บอกว่า look at the table ก็คือให้ดูไปที่ตารางนะคะ ในตารางเนี่ยจะมีเรื่องของ animal speed นะคะ animal ก็แปลว่าสัตว์ speed ก็แปลว่าความเร็วนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือเรื่องของความเร็วของสัตว์ จะแบ่งออกเป็นอะไรคะ animals ก็คือชื่อของสัตว์นะคะ แล้วก็ speed ก็คือความเร็วนะคะ หน่วยก็เป็น เค เอ็ม ก็คือกิโลเมตรนะคะ เอช อาร์ ก็คือชั่วโมงนะคะ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ สัตว์ชนิดแรกคืออะไรคะ elephant นะคะ ความเร็ว สี่สิบ กิโลเมตรต่อหนึ่งชั่วโมง ต่อไปนะคะก็คือ giraffe ความเร็วอยู่ที่ ห้าสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ต่อไปนะคะก็คือ cheetah นะคะ ความเร็วอยู่ที่ หนึ่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง Horse ม้าค่ะ ความเร็วอยู่ที่ แปดสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง Bull นะคะ หมูป่านะคะ ความเร็วอยู่ที่ ยี่สิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ สุดท้ายนะคะ Lion สิงโตนะคะ ความเร็วอยู่ที่ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง โจทย์นะคะบอกว่า which sentence is correct นักเรียนจะเจอประโยคนี้บ่อยนะคะ คำว่า sentence sentence จะแปลว่าประโยคนะคะ correct นะคะ ก็แปลว่าถูกต้อง เพราะฉะนั้นโจทย์ข้อนี้ก็ถามว่าประโยคไหนถูกต้องนะคะ นักเรียนก็ต้องใช้ช้อยที่เขาให้มานะคะ แล้วก็ไปพิจารณากับกับตารางนะคะ อย่างข้อหนึ่งบอกว่า A horse is the fastest เราเรียนแล้วนะคะ A horse is the fastest เห็นไหมคะ การเติม est เป็นขั้นสุดนะคะ เพราะฉะนั้น a horse ก็คือม้าใช่ไหมคะ fast ที่แปลว่าอะไรคะ เร็วนะคะ fastest แปลว่าเร็วที่สุด ข้อนี้แปลว่าม้าเร็วที่สุด ข้อต่อไปนะคะ An elephant is the slowest นะคะ An elephant ก็คือช้างนะคะ slow แปลว่าอะไรคะ ช้า เติม est นะคะ แปลว่าช้าที่สุด เพราะฉะนั้นข้อนี้แปลว่าช้างช้าที่สุดนะคะ นักเรียนดูตามเลยนะคะ ข้อหนึ่งม้าเร็วที่สุด ไหนม้าคะ เร็วที่สุดจริงไหม แปดสิบแปด เร็วที่สุดไหมคะ ไม่จริงนะคะ เพราะฉะนั้นหมายความว่าข้อนี้ทำไมคะ ผิดแล้วนะคะ ข้อที่สองบอกว่า elephant is the slowest บอกว่าช้างช้าที่สุด เราก็ดู elephant เลยค่ะ ช้าง ช้างช้าที่สุดจริงไหมคะ ไม่จริงนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ผิดนะคะ ต่อไปข้อที่สามนะคะ A lion is faster than a cheetah เรื่องนี้เป็นขั้นอะไรคะ มีการเติม er แล้วก็มี than เรียกว่าขั้นกว่านะคะ บอกว่าสิงโต ทำไมคะ faster fast แปลว่าเร็วนะคะ เติม er ขั้นกว่า สิงโต เร็วกว่าเสือชีต้านะคะ อ่ะนักเรียนก็มาดูความหมายที่เขาบอกกับตารางค่ะ นักเรียนเอานิ้วไปจิ้มที่สิงโตคือ lion นะคะ ก็คือตรงนี้นะคะ แปดสิบ ชีต้าเท่าไหร่คะ หนึ่งร้อยยี่สิบ นี่นะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ เป็นไงคะ สิงโตกับชีต้า เขาบอกว่าสิงโตเร็วกว่าชีต้าจริงหรือไม่จริงคะ ไม่จริงนะคะ หมายความว่าข้อนี้ทำไมคะ ผิดนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สี่ค่ะ เขาบอกว่า a ball is slower than a giraffe คืออะไรคะ หมูป่า slow แปลว่าช้า เติม er ช้ากว่านะคะ เพราะฉะนั้นบอกว่า หมูป่าช้ากว่า ยีราฟนะคะ มาดูตารางค่ะ เอานิ้วจิ้มไปที่หมูป่าค่ะ นี่ค่ะหมูป่า สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยีราฟเท่าไหร่คะ ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง หมูป่าช้ากว่ายีราฟจริงไหมคะ จริงค่ะ เพราะนั้นคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อที่สี่นะคะ ใครได้คำตอบเหมือนครูบ้างคะ เก่งมากเลยค่ะนักเรียนลองไปดูข้อต่อไปนะคะ ข้อต่อไปนะคะ เป็นเกี่ยวกับขั้นกว่าเหมือนเดิมค่ะ ขั้นกว่าขั้นสุดนะคะ แต่จะมาในรูปแบบของกราฟแท่งนะคะ ก็คือชาร์ตนั่นเอง ไดอะแกรมนะคะ โจทย์บอกว่า there are one hundred and eighty students. Half of them go to school by bus. More students ride a bicycle than walk to school. Which diagram is correct? นะคะ แผนภูมิอันไหนถูกต้องให้เวลานักเรียน หนึ่ง นาทีค่ะ นักเรียนมีคำตอบหรือยังคะ ถ้ามีคำตอบแล้วมาดูเฉลยนะคะว่าตรงกับของครูหรือเปล่า โจทย์นะคะบอกว่า there are one hundred and eighty students ประโยคนี้แปลว่าอะไรคะ มีนักเรียน หนึ่งร้อยแปดสิบ คนนะคะ Half แปลว่าครึ่งนะคะ Half of them go to school by bus ครึ่งหนึ่งนะคะ ไปโรงเรียนโดยรถประจำทางนะคะ bus แปลว่ารถประจำทาง More students ride a bicycle than walk to school และก็บอกว่ามีนักเรียนที่ขี่จักรยานมาโรงเรียนนะคะ มากกว่าที่เดินมาโรงเรียน ไล่ลำดับได้หรือยังคะ มีรถประจำทาง มีขี่จักรยาน แล้วก็มีเดินมาโรงเรียน อะไรเป็นลำดับที่หนึ่งคะ มีนักเรียน หนึ่งร้อยแปดสิบ คนนะคะ มีนักเรียน หนึ่งร้อยแปดสิบ คน เขาบอกว่าครึ่ง ครึ่งหนึ่งเนี่ย มาโดยรถบัส ครึ่งของ หนึ่งร้อยแปดสิบ คือเท่าไหร่คะ เก้าสิบ นะคะ เก้าสิบ คนมาโดยบัสนะคะ และเขาบอกว่ามีนักเรียนเนี่ยค่ะ ขี่จักรยานมาโรงเรียนมากกว่าเดิน เพราะฉะนั้นจักรยานนะคะ bicycle ต้องมาก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยอะไรคะ walk นะคะ ก็คือเดิน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนักเรียนมันดูกราฟนะคะ นักเรียนก็ต้องดูก่อน มารถประจำทางเท่าไหร่คะ เก้าสิบ มาดูนะคะว่าตารางไหนถูกต้อง ตารางที่หนึ่งนะคะ บัส เก้าสิบ ถูกไหมคะ ถูกต้องนะคะ อันนี้นะคะ ข้อสอง บัส เก้าสิบ ถูกต้องค่ะ ข้อสาม บัส หนึ่งร้อยแปดสิบ คน ถูกไหมคะ ไม่ถูก ข้อสี่ค่ะ by bus มาทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบ คนไม่ถูกนะคะ โจทย์บอกชัดเจนว่า half to them go to school by bus ครึ่งหนึ่งมาโดยรถประจำทางนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราตัดไปแล้ว เราเหลือแค่ข้อหนึ่งกับข้อสอง สามกับสี่เนี่ยไม่เข้าพวก เพราะเพราะบอกว่านักเรียนเนี่ยมาโดยรถบัสเนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบ แต่โจทย์บอกว่ามาแค่ครึ่งหนึ่งก็คือแค่เก้าสิบนะคะ เพราะฉะนั้นมาพิจารณาว่าลำดับที่สองคือ bicycle นะคะ ว่ากราฟอันไหนถูกต้อง แล้วก็อันดับที่สามเป็น walk ก็คือเดิน เพราะฉะนั้นต้องมาโดยจักรยานเนี่ยมากกว่าการเดินนะคะ ชาร์ตที่หนึ่งนะคะ บอกว่ามาจักรยาน สี่สิบ นะคะ by bike สี่สิบ on foot ห้าสิบ จักรยานมากกว่า จักรยานมากกว่าเดินมาไหมคะ ข้อนี้ผิดนะคะ จักรยานมีแค่ สี่สิบ นะคะ ส่วนเดินมี ห้าสิบ ผิดนะคะ มาดูข้อสองค่ะ จักรยานกี่คนคะ ห้าสิบ เดิน สี่สิบ ตาม ตามที่ครูเขียนไว้ไหมคะ เรียงลำดับถูกต้องไหมคะ ถูกต้องเลยนะคะ ข้อนี้นะคะ ข้อนี้เหมือนกับที่ครูเขียนให้เลยค่ะ ก็คือ บัส เก้าสิบ คน แล้วก็ bicycle นะคะ ก็คือ ห้าสิบ คน แล้วก็ walk ก็คือ สี่สิบ คน เพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องของข้อนี้คือข้อที่สองนั่นเอง ใครตอบเหมือนครูบ้างคะนักเรียน เก่งมากเลยนะคะ สำหรับนักเรียนที่หาคำตอบเองได้ ส่วนนักเรียนคนไหนที่ยังตอบไม่ถูก เดี๋ยวเรามาฝึกฝนกันบ่อยๆในชั่วโมงต่อไปนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะนักเรียน สวัสดีค่ะ